Armed and dangerous! Again! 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 Again!
กูเล่นตอนตีสอง ไม่
แสงแดดมัน
ตีสาม
จ้าจนตาจะพร่ามัวหมดแล้ว
โอ้ย
ฉันขยับตัวไม่ได้ได้แต่อดทนจนกว่าสายตาจะปรับแสงได้แสงแดดแห่งฤดูร้อนส่องจ้าผ่านหน้าต่างของห้องที่คุ้นเคยมากอาการมึนงงเริ่มจะหายไปและฉันก็เริ่มมองไปรอบๆได้ในที่สุดแต่ทันทีที่ฉันขยับตัวความเจ็บปวดที่ท้องทำให้หัวใจเต้นแรงโดกิโดกิเหมือนจะทะลุออกบ้าวู้ฮู้มันมีบางอย่างผิดปกติฉันเป็น anime ทู ดี ดิฉันติดอยู่ใน โลก สอง ดี กันเหรออ๋อ อาการหน้ามืดเริ่มทำให้หายใจไม่ออกฉันกดมือลงไปที่ตักทันทีพยายามหายใจช้าๆฉันรู้สึกแน่นหน้าอกเหมือนโดนบีบจากข้างใน หลังจากผ่านไปหลายนาทีลมหายใจของฉันเริ่มคงที่ ไอ้ตายสิกูเอาไงต่อดีวะ ฉันพยายามคิดเพื่อหาทางออกจากที่นี่ให้ได้จนกระทั่งมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาโอ้โหปิ้ง เออว่าแค่ฉันกลับไปเป็นเวอร์ชัน สาม ดี ออกไปด้านนอกของจอนี่ทุกๆคนก็เคยทำอย่างนั้นแหละเฮียเป็นบั๊กของเกมอ่ะเออ common sense มา ฉันตัดสินใจจะออกไปจากเวอร์ชัน สอง ดี แล้วกลับไปยัง สาม ดี ฉันยื่นมือออกไป พยายามดันตัวเองเข้าสู่โลก สาม ดี ทำไมมันไม่ได้เว้ยเว้ยโอ้โหแม่งไม่ได้เรื่อง แหวนกูอ่ะโอ้ยแหวนหายยันแม่ ฉันรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่มันเปล่าประโยชน์จึงหยุดทำหน้าต่าง interface เหมือนจะจับต้องไม่ได้เหมือนมันไม่มีอยู่จริงตัวเลือกเดียวที่เหลือคือไม่ว่ายังไงฉันก็ต้องหาแหวนให้เจอแหวนของที่รักไอ้สัตว์มันอยู่ที่ไหนสักแห่งบนโลกใบนี้แล้วจู่ๆเด็กสาวตัวเล็กแสนน่ารักก็โผล่มาจากที่ไหนสักแห่งเธอสะบัดผมแกละสั้นๆของเธอดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ และเธอกำลังจ้องมองคุณอยู่ มันทำให้ฉันรู้สึก อึดอัดแค่ดูก็รู้ว่าอีนี่มันปีศาจในคราบนางฟ้าชัดๆฉันคิดในใจแบบดังๆยังไม่ชินกับการโดนว้าไปมาหรือพลังเหนือธรรมชาติเหล่านี้ เธอถอนหายใจเสียงดังพร้อมกับกรอกตา ท่าทีของเธอทำให้ฉันรู้สึกอึดอัดฉันก็เริ่มเป็นฝ่ายพูดก่อนมีแต่โอ้ยมีตาเธอหลีตาลงอย่างท้าทายเธอหลีตาลงอย่างท้าทายและเสียงของเธอก็ดังก้องไปทั่วแต่จะเป็นใครได้อีกล่ะ
หืม ยันหรือซึ
คุณเคยเห็นสาวคนอื่นแบบฉันหรือไง และก็ชื่อเหมือนฉันอีกอะเธอดูเหมือนกำลังประชดฉันอยู่ราวกับฉันทำอะไรผิดหรือเป็นหนี้บุญคุณมันอย่างนั้นนะฉันไม่สนหรอกว่าคุณจะไปเจอใครมา เธอคงไม่เชื่อแน่ว่าว่าฉันมีเมียชื่อว่า cappie คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ยคิดว่าจะเข้ามาง่ายๆหรอแบบนี้ได้หรอเสียงนกเสียงกาเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆแม่งบ่นแล้วเธอชูนิ้วฮะอ๋อนิ้วคือควงบางอย่างแต่ฉันก็ได้เห็นสิ่งที่อยู่บนนิ้วเธอมันคือแหวนแหวนที่หายไปจากนิ้วของฉันฉันอ้าปาก ดวงตาเธอเปล่งประกายพร้อมรอยยิ้มผ่านขนตาสีเข้มของเธออีเหี้ยอืมนี่คือของที่คุณทำหล่นไว้หรือเปล่านะ กูจะเป็นเกย์แล้วพี่ และดึงคอเสื้อเพื่อระบายความอึดอัด น้ำเสียงอันแข็งกร้าแล้วท่าทางของเธอ ทำให้ฉันสะท้านไปทั่วร่างกาย ตอนนี้ฉันมั่นใจแล้วว่า อีนี่แม่งไม่ธรรมดาฉันสูดลมหายใจเข้าแล้วก็พูดออกไปว่ามึงอยากจะเจอกูกูจะซีเหล่งซีหมอใส่หน้ามึงไอ้เหี้ยถ้ามึงไม่เอาแหวนคืนมาอีสัตว์คุณหมายถึงเครื่องประดับนี่หรอ ฉันก็สงสัยตั้งนานว่ามันคืออะไรอะเสียงของเธอเริ่มอ่อนลง กลายเป็นเสียงของความสงสัย ความอึดอัดเริ่มจางหายไป เธอดูไม่ค่อยน่ากลัวเหมือนก่อนหน้านี้แล้วท่าทางของเธอเปลี่ยนไปจากเสือแสนดุร้ายกลายเป็นลูกแมวขี้สงสัย เมื่อฉันกระพริบตาปิตาวัชสองดีก็หายไปแล้วมึงจะลงกูเซ็ตยอสุดตอนมึงจะได้เกียร์เดี๋ยวมึงได้กินหนมหนาไอ้เหี้ยฉันตะโกนอย่างหูเสียฉันทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจากต้องตามหามิตะของที่นี่เธอมีแหวนของฉันอยู่ถ้าไม่มีมันฉันก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ฉันรีบเดินไปที่ห้องครัวเป็นที่แรกด้วยความรีบฉันจึงผลักประตูไปเต็มแรงห้องครัวมันสว่างกว่าห้องที่แล้วอบอวลด้วยกลิ่นของแครอทที่คุ้นเคยแต่กลับไม่มีวี่แววของมิตะสองดีเลยฉันรีบวิ่งออกไปกระโดดข้ามโซฟาห้องนั่งเล่นอย่างรวดเร็วก่อนจะหยุดตรงหน้าประตูห้องนอนประตูส่งเสียงเอียดเมื่อฉันผลักเข้าไป แล้วเธอก็นั่งอยู่ที่ตรงนั้นบนที่นอนนั่งท่าขัดสมาธิอย่างกับว่าเธอรอฉันให้มาเจอ เธอลืมตาขึ้นมองกำแพงอย่างใจเย็น แล้วทันใดนั้นด้วยความคล่องแคล่วราวกับนักกายกรรมเธอก็กระโดดผ่าฉันอย่างรวดเร็วฉันนึกอะไรดีๆได้แล้วล่ะ ถ้าคุณอยากได้แหวนประหลาดนี่แล้วก็คุณจะต้องเอาชนะเกม เอ็กโอ ให้ได้ก่อนนะไอ้ควายเธอยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และหมอบลงเล็กน้อยจากนั้นเธอก็แลบลิ้นออกมาราวกับลูกสุนัขท่าทางขี้เล่นและแววตาซุกซนของเธอทำให้ใช้ใจท่าทางขี้เล่นและแววตาซุกซนของเธอทำให้ฉัน
โดกิโดกิ
ฉันดันไหล่เธอเบาๆเพื่อเว้นระยะห่าง
แข็งอะดิ
ฟังนะ นั่นมันสำคัญกับฉันมากๆนะ
เชื่อส่งมันมา
ให้ฉันทุกอย่างขึ้นอยู่กับมันฉันพยายามเพิ่มน้ำเสียงหนักแน่นและจริงจังแต่ก็รู้สึกเหมือนจะเปล่าประโยชน์ถ้าต้องพูดกับมันมันทำเป็นหูทวนลมจนกระทั่งฉันเกือบจะเป็นบ้าจนทำให้บรรยากาศรอบๆแม่งแปลกๆอย่ามาจับกูไอ้ควาย แหวนนี้มันสำคัญอะไรนักหนาเนี่ย คุณเป็นพวกข้างใครแหวนหรือไงเนี่ยฮะไอ้เหี้ย ชอบใส่แหวนขนาดนั้นเลยเหรอ มึงกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ เธอตอบกลับเสียงดังกว่าที่เคย พร้อมกับถ้อยคำเหน็บแนม มันคือแหวนพิเศษอะจะให้กดให้มายังไงดีอะเอาคืนมาดิสัสแหวนวิเศษงั้นเหรอ คุณเป็นพวกข้างแหวนจริงๆด้วยสินะ แต่เสียงหัวเราะของเธอกลับฟังดูเป็นมิตรอย่างน่าประหลาด มาเถอะเจอคนข้างแหวน มาเล่น เอ็กซ์ โอ กันเถอะ อย่ามัวแต่หาข้ออ้างให้เสียเวลาเลย ถ้าทางเธอจะชอบเล่นเกมนี้มากเลยสินะ ฉันคิดในใจอย่างเสียงดัง ได้ งั้นเริ่มกันเลย คุณเริ่มก่อนเลยก็ได้นะ วันนี้ฉันอารมณ์ดีแบบสุดๆ
โซโคบาริดะแกระพาดพระบิแตด ชัด
กูเริ่มก่อน <laughs> ฉันมองออกแล้วล่ะว่าทำไมคุณถึงเลือก X ถ้าให้ฉันเป็น O มันคือจิตวิทยาไงล่ะ จิตวิทยาสาย dark กูโดนควบคุมและวงการไอ้ควายฉันชอบเกมนี้จังเลยนะ ไอ้กากบาทเล็กๆนี่นะพวกมันคิดว่าจะครอบครองได้ทุกอย่างง่ายๆ นี่มันการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เลยนะ ในขณะที่เธอพูดไม่หยุดฉันก็ค่อยๆกาอย่างเงียบๆเหมือนว่าคุณพยายามจะปฏิเสธเรื่องแหวนอยู่ แต่มันก็ไม่ได้ผลเท่าไหร่ เก่งไม่เบาเลยนี่มึงจะโดนกูควบคุมและบงการเพราะกูคือโยฮันลิบเบิร์ต เราเล่นกันไปเรื่อยๆในทุกๆการกาเธอก็หัวเราะและพูดไม่หยุดทำให้หูฉันค่อยๆชินกับเสียงของเธอขึ้นเรื่อยๆแล้ว เกมนี้ก็ถึงจุดจบแต่ทันใดนั้นก็ถูกขัดขวางด้วยเสียงเคาะประตูเสียงเคาะนั้นดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและมันแรงจนทำให้พื้นใต้เท้าเราสั่น ในที่สุด ประตูก็ถูกเปิดออก และมิตาบ้าคลั่งก็โผล่เข้ามา เธอเดินมาหยุดอยู่ตรงกลางห้อง ฉันตัวแข็งทื่อรู้สึกว่าตัวเองหน้าซีดด้วยความตกใจและมิตาสองดีก็ดูตกใจด้วยเหมือนกันมิตาบ้าคลั่งจ้องพวกเราทั้งคู่และเริ่มพูดด้วยเสียงแปลกๆ
Player มึงมาทำอะไรที่นี่ มึงต้องไปหาอีพวกนี้อีกกี่ตัวถึงมึงจะพอใจ กูละเกียจโลกแบนๆอย่างนี้ซะเหลือเกิน มันโลกของโอตาคุเหม็น เปรี้ยว มันน่าเบื่อ อุบาทชาติชั่ว นั่นมึงจะไปไหนน่ะหยุดนะ
ฉันจับมือมิตาสองดีแล้วเลยวิ่งไปที่ทางออก ทางเดินเริ่มเบี้ยวอย่างแปลกประหลาดขณะที่เรากำลังวิ่งก็มีเสียงเท้าที่ตามหลังมา ทำให้เราต้องวิ่งต่อไปไม่รู้เลยว่าพวกเราวิ่งมานานแค่ไหนแล้วเสียงเต้นของหัวใจที่ดังก้องในหูจากความตื่นตระหนกนั้นมันปิดกั้นเสียงทุกอย่างไปหมดฉันไม่ได้สังเกตเลยว่ามิตาสองนี้กำลังพูดกับฉันจนกระทั่งเธอสะบัดมือออกเฮ้ยใจเย็นก่อนไม่มีใครตามมาแล้วนะ เอาโอเคความร่าเริงหายไปจากใบหน้าของเธอ เหลือไว้เพียงแค่ความโศกเศร้า เธอก้มลงมองที่พื้น แล้วก็เขี่ยเท้าไปมา Player คุณต้องการแหวนนี้คืนใช่ไหมยังไงคุณก็เอาชนะฉันได้แล้ว เพราะงั้นรับนี่ไป แล้วเธอก็สวมแหวนคืนที่นิ้วของฉัน ขอบใจมากนะ เราจะไป เธอเงยหน้ามองฉันแล้วก็ยิ้ม มือของเธอสั่น และพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ลังเล ไปที่ไหน ฉันไม่มีที่ให้ไปแล้วล่ะ ขอบคุณที่มาเล่นกับฉันนะ เจ้าคนประหลาด อย่าลืมกลับมาเล่นด้วยกันอีกล่ะ ในขณะที่เธอกำลังพูดมีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นโลกรอบตัวบิดเบี้ยวก่อนจะกลับกลายมาเป็นบ้าน กล่องข้อความของ Mita สอง ดี เริ่มกระพริบและแสดงคำพูดที่ไม่เข้าใจ เค้กหรอ ฉันไม่ค่อยชอบมันอ่ะพวกเราไปคุยแค่เราด้วยกันดีกว่าไหม ฉันฉันกลับมาแล้วฉันใช้คุณใส่ยศกับรักษาตัวเอง <laughs> ฉันไม่ได้โกรธเพื่อใครต่อไปแล้วอามันนาย เจี๊ยคุณทำให้ฉันตกใจหมดเลยโธ่ไม่นะ save เกมของฉัน
นี่ไงที่เพื่อนกูชอบ
เฮ้อะไรเนี่ย เกมมันหายไป <laughs> กูจะเล่นเกมยังไงต่อ ไอ้ควยมึงต้องการเหี้ยอะไรเนี่ย
君、どういうつもり？
กูต้องการกลับไปยังเวอร์ชั่นเก่า มึงฟังไหมอีแว่นไอ้เหี้ยหูทวนลมเหรอไอ้ควาย
ขออย่าถ่าย
โอเคเข้าใจแล้ว แต่ฉันยุ่งมากเลยนะ
とっても忙しいんだから。
กูไม่มีเวลามาให้ความบันเทิงคนอย่างมึงหรอกนะ
付き合ってられないの。
แล้วนั่นอะไรอ่ะ ของเล่นเหรอเอ๊ะโตเป็นควายเล่นอะไรอย่างงี้เหรอ ดูไอ้บ้าดิสิ มึงดูทรงมึงกับกูคงจะเข้ากันไม่ได้นะหุบปากซะอีแว่นไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมว่ากูต้องไปที่แกนกลางน่ะ ตอนนี้เลยเออเจ็บชะมัดนี่ความผิดของมึงเลยนะ ป้าจริงมีอะไรอีกล่ะ กูต้องรีบไปที่แกนกลางเพื่อไปหยุดอีมิตาเข้าใจไหมอีแว่นอีเหี้ยมิตาเอาให้ตายสิ ฉันไม่สนอีนั่นหรอกนะ ไม่ว่าจะกี่ร้อยกี่พันคน กูก็ไม่สนโดยเฉพาะมึง เอ้าแต่มึงก็มิตามาใช่เหรออีแว่น กูคือมิล่า มิตามิล่าฮะเออใช่แย่พวกนั้นทั้งหมดคือมิตามิตาแบบเต็มไปหมดทุกที่
こっちも全部見た。
อ่า มึงก็คืออีเวนอีมิล่าสินะ เออ ก็ใช่เพิ่งบอกไปเองนี่ทำไมไอ้เหี้ยสมองหมาปัญญา อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยอ่างั้นมิล่า คุณคิดเหรอว่าจะเดินออกไปจากที่นี่ได้ง่ายๆนะใช่หัวคิดซะมั่งนะ หัวใช่หัวคิดเยอะๆมึงคิดว่าจะหาอะไรเจอที่นั่นเหรอ ให้ตายสิ ให้ตายสินี่มันเหี้ยอะไรกันเนี่ย
หยุดแมม
คุณคาดหวังอะไรล่ะ ดินแดนมหัศจรรย์อย่างนั้นเหรอ คิดซะมั่งนะ แล้วฉันจะออกไปยังไงเนี่ย อีแวะอุ้ยมีล่า ตัวนี้มันควรจะเป็นทางออกสิ มันไม่มีทางออกหรอกนะแล้วนี่เวอร์ชันเหี้ยอะไรเนี่ย ฉันคิดว่ามาถูกทางแล้วแท้ๆนะอีแวะอุ้ยมีล่า ข้างนอกนั่นมันพบค่ำนะฉันชอบช่วงพบค่ำนะเมื่อไหร่มันจะค่ำหรอ อีแวนค่ำเหรอ
夜？その話はやめておきましょう。
มันไม่เคยมีช่วงเย็นด้วยซ้ำ กลางวันที่นี่ไม่สิ้นสุดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
終わりのない日々のこと考えたくないの。
วนซ้ำแบบนี้ตลอด
無意味に際限なく繰り返されるだけ。
เฮ้ย และชื่ออื่นที่เธอพูดถึงล่ะมิล่าทำไมถึงไม่เป็นมิกะหรือไม่ก็มิสาคือชื่อมันดีกว่าชื่อโลโลของมึงอะฉันชื่อมิล่าแล้วมันทำไมอะฮะมีปัญหาหรอเปล่าไม่มีอะไรอีแว่นเออสายตาเธอไม่ดีอย่างนั้นหรอก็เลยต้องใส่แว่นนะ
私はミラ。それだけよ。
อีสีตาทำไมไม่ชอบเหรอคือกูสายตาสั้นหน่อยเดียวไม่ได้มีปัญหาเหรอ
何？気に入らない？これが私のスタイルなの。
มึงอยากปะทะใช่ไหมเนี่ยฮะมึงอยากปะทะใช่ไหม
視力完璧なんだから。
โอ้นี่มันโมวายเธอจะมีเขาไปทำไมกันอ่ะอีแว่น
もうすぐわかるわ。
เดี๋ยวคุณก็ได้รู้ในไม่ช้า
待ち遠しいわね。
แล้วก็คุณรู้ไหมว่าตัวเองชอบทำหน้าแบบ
ところで、なんで君は
นั้นอ่ะหน้านิ่งๆบื้อๆตึงๆไอ้เสลอเอ้ย
いつも彼のモノマネをしてるの？表情くらい素直になりなよ。
เออโอเค ไอ้นี่มันใช้งานไม่ได้หรอกนะไฟที่นี่มันเปิดปิดของมันเองตลอดอะ
照明は勝手に切り替わる。まるでスクリプトみたいに。
เหมือนถูกเขียนสคริปต์เอาไว้เลยแต่ว่าก็ทำไมไม่รู้
だけど、なぜだかバスルームだけは
สวิตช์ไฟในห้องน้ำถึงใช้งานได้ปกติเลยอะ
電気のスイッチが効くのよね。
<laughs> แปลกใช่ไหม
変なの。
จริงๆงั้นกู
รูปพวกนี้ของจริงเหรอในเวอร์ชันอื่นมันก็มีนะแต่แบบมันไม่ได้โหลยโทษอย่างเงี้ย
กูไม่ได้อ่านหรอก
เพราะฉันคือมิล่าไงล่ะฮะ
私はミラだもの。
ไม่เหมือนคนอื่นหรอก
他の誰とも違うわ。
และนี่คือของจริงไม่ได้หรอเออ
これが本物の写真かって？
มันคือภาพวาดคุณก็รู้นี่ใช้ตาของคุณดูมั่งนะส่วนไม่ตาคนอื่นชอบแซงทำเป็นว่าพวกเขาคือของจริงฉันเคยเห็นมิตาคนหนึ่ง
絵に描いた餅ってやつ。ただの見せかけよ。知ってる？前に
ยืนด้วยท่าแบบนี้ด้วยอะ
大量のミタを見かけたんだけど、みんなこんな風に立ってた。
มิล่าฮัลโหล อีแวนอี พอแบบนั้นแหละฉันเลยไม่อยากเป็นเหมือนมิตาคนอื่นนะ
それからよ。あんな風になりたくないって思ったのは気味が悪いったらありゃしない。
น่าขยะแขยง ยังมีแสงไฟอยู่เหรอเนี่ย
อี
แล้วสบู่นี่ของจริงเหรอ หรือแค่ของตกแต่ง <laughs> สมองของคุณมีไหมเนี่ย ของส่วนใหญ่ที่เนี่ยก็ของจริงแค่นั้นแหละ
君って本当におバカさ。ここにあるもののほとんどは本物っぽく見せてるだけなの。
กระจกมันไม่มีภาพสะท้อนเหรอ
あら、
คุณนี่ดูไม่ค่อยพอใจกับที่นี่เลยนะฟังนะ
不満そうね。もっと勉強したわよ。
ฉันเคยอ่านเรื่องภาพสะท้อนมาก่อนจากในหนังสือ
反射っていう現象のこと。
แต่ในเวอร์ชันของฉันอ่ะมันไม่มีเข้าใจไหม
でも、私のバージョンだと再現できないの。残念でした。
ไอ้โง่
เข้าใจได้
ฝีมือเธอเหรอ
近づかない
ถอยมานะ
これが何なのか
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะน่าจะเป็นบั๊กอะไรสักอย่างนี่แหละ
私にもわからない。何かのバグね。
แหวนฉันมีปฏิกิริยากับมันนะแหวน แหวนมั่นเหรอมึงมึงมีคนมั่นด้วย
何の指輪？婚約指輪とか？
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นของที่ฉันได้มาจากมิตาที่พยายามช่วยฉันออกไปอะมิตาที่โคตรจะน่ารักไม่เหมือนมึง แล้วคุณจะเตะมันเหรอ
バグに触るつもり？
จำไว้นะถ้าบ้านฉันพัง คุณตายแน่
もし私の家が爆発したら君も死んじゃうわよ。
เห็นกูเริ่มเงียบอะกูเริ่มเหนื่อย กูเล่นมานานมาก Reflection อือหือขอขอขออืม ค่อนข้างดีนะ ใช้ได้อยู่ละ อร่อย เอ๊ะ มิมิละ มิล่าหาย เฮ้ยเฮียออกไป มึงไม่เห็นเหรอฉันอาบน้ำอยู่อะ
私が使ってるのがわからないの？
ยังจะหน้าด้านยืนอยู่อีกนะ ออกไป
これ以上怒らせないで。
อย่าให้ฉันต้องหมดความอดทน ออกไปไกลส้นตีนกูซะอ่าโอเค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 
早くここから出てってよ。
รู้สึกแย่ว่ะ คือตอนนี้กริด เปิดไม่ได้แล้ว ตอนนี้กริดอยู่ไหน ต้องหาบั๊ก อืม dealing with glitches what I have to dealing with บาบายาบาดูยาบาดายาบาดายาบาดูยูดูดูดู กูไม่รู้ ขอได้ไหมกูจะมาปกป้องตัวเองจากอีนั่น คุณทำบ้าเนี่ย ไอ้โรคจิต ไอ้วิปริตวิตฐาน
知らず。
อ่าขอโทษนะ แต่ทำไมเธอรีบอาบน้ำจังล่ะ คือสมองมีบ้างไหมเนี่ยฮะ มึงรอให้กูออกมาจากบั๊กก่อนไม่ได้เหรอ ก็ฉันไม่รู้นี่ว่าคุณจะออกมาเมื่อไหร่ แล้วคุณจะต้องไปยุ่งกับบั๊กพวกนั้นอีกนานแค่ไหนเนี่ย
それより君はいつまでバグに手間取ってるの？
มีอีก มันยังมีอีก โอ้โห
あるわよ。
ใช่ ถ้าบ้านฉันยังอยู่
でも
ก็แสดงว่าคุณแก้บั๊กในครัวได้แล้วใช่ไหม
私の家が無事ってことはキッチンのバグは解消できたのね。
เออ เสร็จแล้ว
そう
ดี เอาล่ะฉันอนุญาตให้คุณเข้าไปห้องน้ำได้แล้วนะ
だったらいいわよ、バスルームに入って。
เออ ขอบใจมากอีแวน นี้มาก่อนเกมปริศนาที่โคตรจะปวดหัวกูเล่นมาก่อนไอ้เหี้ยกูเล่นกับเพื่อนกูมาก่อนเพื่อนกูช่วยคิด พวกกูคิดก็แทบตาย แต่เล่นด่านสุดท้ายไม่ผ่าน แล้วกูไม่ดู walk through ด้วยกูเล่นสด แล้วกูไม่ดูอะไรคือฉากจบด้วยเพราะกูไม่คู่ควรกับมัน อ่ะจริงเดี๋ยวสักวันก็จะกลับไปเล่นละ
Mila
ไม่เพื่อน
เธอไปซุกหัวทำเหี้ยอะไรอยู่ใต้โต๊ะ โอ้ย คุณทำฉันตกใจอีกแล้วคุณต้องการเหี้ยอะไรเนี่ย
今度は何の用？
เธอเห็นบั๊กอีกไหมเนี่ย อ๋อนั่นคือข้ออ้างของคุณสินะ
そんなことを聞くために
หาข้ออ้างแบบร้อยแปดพันอย่าง
私の読書を邪魔したってわけ？
มึงนี่มันไม่ได้เรื่องจริงไม่ฉันไม่เห็น
見たことないわよ。
โอเคเดี๋ยวกูจะไปลองหาดูนะไอ้เหี้ย
あ、
เดี๋ยวก่อน
待って、
ฉันไม่ได้จะถาม
聞きたいことがある。
คุณจะออกจากที่นี่ใช่ไหม
君はここから脱出しようとしてる。そうよね。
เออเออฉันจะออกจากเกมบ้าๆนี้สักทีเนี่ยกูเบื่อเนี่ย อาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะ
そう。変に聞こえるかもしれないけど、
คุณไม่อยากอยู่อ่านหนังสือกับฉันก่อนเหรอ
残って私と一緒に読書でもしない？
ก่อนหน้านี้มึงยังตะคอกใส่กูอยู่เลยตอนนี้มึงอยากให้กูอยู่ด้วยแล้วก็อ่านหนังสือกับมึงโอ้โหจริงๆเลยกูอยากอยู่กับ cappie มากกว่าเยอะไอ้เหี้ย อืมก็ได้
あ、そう。
งั้นก็เชิญไปตามหาบั๊กที่คุณรักสบายใจนะ
だったらせいぜいバグでも探したら？
นี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่คุณทำให้ฉันเจ็บตัวเนี่ย
私が頭をぶつけたのはこれでにかいめ。君のせいなんだからね。
อุ้ย ว่าแล้วทำไมเพื่อนกูชอบ เข้าใจละ
อ่ากูเจอมึงละ
หืม ทำไมกูเหนื่อยอย่างนี้ตีสี่สิบเอ็ดนาทียังนั่งเล่นเกมที่นี่อยู่เลย กูว่าแล้วทำไมเพื่อนกูชอบ
ねえ、
ฮ่าฮ่า
見てて。
คุณดูนี่
そして
จงเกรงกลัวฉัน
恐れをなすがいいわ。
I need more power.
これが私の力よ。
คุณไม่ทันได้กระพริบตาด้วยซ้ำ
どれだけ私が危険か分かった？瞬きすらできなかったでしょ。
เอาจริงดิโตได้แล้วมั้งอะไร
何よ、
นี่คุณไม่เชื่อหรอ
納得いかない？
ก็ไม่เชิงคุณไปเห็นอะไรในบั๊กมาใช่ไหม
とバグをいじってる間も
หรือว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าหินมันถูกตัดไว้ก่อนอะ
周りの様子が見えてたのね。だからもう知ってたんでしょ。この石が事前にカットされてるって。
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็พวกเราอยู่ในเกมนี่นา ที่นี่จะเกิดอะไรขึ้นก็ได้แค่เธอดีดนิ้วเอง มันก็เกิดได้ละ เฮ้ยมึงนี่มัน ซื่อบื้อจริงๆเลยแค่ดีดนิ้วอะไรก็เกิดขึ้นได้หรอคุณคิดว่าฉันอ่านหนังสือพวกนั้นทำไมล่ะ
本当におバカさん。指を鳴らせば私が何のために本を読んでると思う？
จะให้ฉันดีดนิ้วแล้วทุกอย่างก็จบอย่างนั้นหรอ ไม่อ่ะ
指を鳴らして
ฉันทำทุกอย่างเองดีกว่า
全部を解決するんじゃなくて、
อย่างที่หนังสือบอกไว้อะ
どんなことも自分の手でやってみたいの。ちょうど本に書かれてるみたいに。
อย่างนั้นเลย อย่างนั้นเลยปะ ประเด็นกูซูมผลเนาะ ชิดขี้ช้างแม่มดอุ้ยคุณผู้โชคดีเหลือเกิน โอ้แมมมอสโอเค เดี๋ยวเอาไปเทรดดีกว่า มังกรอ่าเล่นเล่นเกมเล่นเกมเล่นเกมมีแตด มีไซส์ มีสวย เฮ้ย
เธอเคยเห็นธรรมชาติด้วยเหรอ
ไม่ถาม
แบบผีเสื้อจริงๆนะ
ผีอยู่ใกล้กู
ないわ。
อืมไม่เคย
ก่อน
でも
แต่ฉันก็เห็นมาจากในหนังสือนะไอ้พวกนี้มีปีกด้วย
どこかの本に載ってた。その本で見た蝶の羽、
เหมือนในภาพวาดนี้เลยแต่ว่า
昨日のみたいに滑らかだった。うーん、この絵
เหมือนภาพจะบิดเบี้ยวนิดหน่อยนะ
ちょっと傾いてるわね。
แล้วก็มีรอยเปื้อนด้วย
シミもついてる。
เอาล่ะดีขึ้นแล้ว
これでよし。
แล้วเธอไม่อยากออกไปเห็นของจริงบ้างเหรอ แบบไปเดินเล่นที่ท่ามกลางธรรมชาติน่ะเป็นคำถามที่โง่จริงๆนะ
バカげた質問。
แน่นอน
もちろんよ。
ฉันอยากออกไปสิ
してみたいに決まってる。
เพิ่งกลับมาจากมิติแบนๆนั่นมันรู้สึกแย่มากเลย แถมยังมาติดอยู่กับอีนี่อีก กูอยากจะกลับโลกความเป็นจริงจะตายแล้วเนี่ย <laughs> โลกความเป็นจริงงั้นเหรอ
どこにあるのよ、君のリアルな世界って。
เอ้ ย อย่างตำนานที่เคยได้ยินมาเลยนะแต่ฉันก็ไม่เคยเห็นมันหรอก
まるで都市伝説みたい。だって私、リアルな世界なんて見たことないもの。
ฉันคิดว่ามันต้องมีทางกลับไปได้สิ คุณดูไม่มั่นใจนะ
自信満々ね。
เมื่อกี้ฉันแค่ล้อเล่นนะอ่ะล้อเล่ล้อเล่
でも冗談にしか聞こえないわ。
ว่าแล้วเพื่อนกูชอบไอ้เหี้ย ถอดแว่นก็ไม่เบา
นี่มึงทำครัวอะไรเนี่ยอีแว่นยังต้องให้บอกอีกเหรอ <coughs> เออทำไมถึงต้องทำแบบนั้นด้วยล่ะ
わからない。君の顔に一発入れるためよ。
เพื่อที่จะให้แข็งแรงและซัดหน้ามึงไงล่ะ เดี๋ยวเธอเป็นไรไปเนี่ยทำตัวแปลกๆเนาะ ทำตัวปกติไม่เป็นเหรอทำไมเรื่องซัดหน้าคุณมันหยอกเล่นน่ะ
違うわよ。一発入れるっていうのは冗談だけど、
แต่ฉันไม่ได้แปลกนะ ฉันแค่ไม่เหมือนใครฉันน่ะอยากจะต่างจากคนอื่นๆให้มากที่สุด
私の変じゃないわ。個性的なの。他の子たちとはできるだけ違う存在でありたいんだ。
ไม่เห็นต้องพยายามขนาดนั้นเลยนี่ เชื่อเถอะว่าเธอต่างจากคนอื่นอยู่แล้ว
そんなこと分かってる。
รู้อยู่แล้วนะ ดูนี่สิ เห็นไหม ต่อไปจะไม่ใช้มือนะ
見て、すごいでしょ。見た？次は手も使わない。
เกมนะ แต่แบบ นี่มันเกินจริงสุดๆไปเลยนะ
痛い。ああ、もう。忌々しい物理法則ね。
ไอฟิสิกส์ระยำหมาเอ้ย
君がそのことを気にしちゃうと、
ถ้าคุณไปสนใจมันมันก็จะเป็นแบบนี้
私もすぐにこうなるの。ドカン。
บูม แล้วยังจะมาว่าฉันแปลกอีกเหรอ
リアリティがどうとか
ไอ้ควายเอ้ย
君が語るからだよ、おバカさん。
ว่าเพื่อนกูชอบไอ้เหี้ยเข้าใจละเข้าใจละ ด่ากูยับไอ้เหี้ยเพื่อนกูชอบอย่างนี้ดิ เพื่อนกูชอบโดนด่า
ทางเดินโผล่มาแล้ว
เจ็บจริง
พวกเราทำได้มิล่า ทางเดินนั้นดูน่ากลัวจัง คุณจะไปจริงๆเหรอ
そこに行くつもりなの？
เออดิ สุดยอดเลย คุณนี่ใจกล้าจริงๆนะ อ๋อ
ๆว่าอะไรเพื่อนกูชอบไอ้เหี้ย
เออโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจ
つもりじゃなかったの。
ไม่เป็นไรหรอกมิล่า ฉันได้เวลาไปแล้วล่ะ คือฉันแค่อยากให้คุณไปต่อนะ แต่ว่า อยู่ที่นี่กับฉันไม่ได้เหรอ
一緒にここには残れない？
อีกแค่แป๊บเดียวก็ได้ ฉันอยู่ไม่ได้จริงๆ มีตาบ้าคลั่งเธอกำลังตามฉันมานะ
私は
ฉันเกลียดยายนั่น
彼女が嫌い。
เกลียดที่สุด เกลียดที่สุด มิล่าฟังฉันนะ ทำไมฉันต้องมาติดอยู่ที่นี่ ฉันไม่เข้าใจ ทำไมฉันถึงไม่เข้าใจอย่างนั้นหรอ ก็ฉันไม่มีมันออกมาจากที่นี่ได้ไงอะ
私は絶対にここから出られない。
ฉันรู้นะว่าเธอรู้สึกยังไงมิล่า ฉันจะกลับมาหาเธอแน่ ไม่ต้องห่วง หลังจากทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว อยู่กับฉัน ผู้เล่น ตอนฉันอยู่กับคุณมันสนุกมากเลย ฉันไม่อยากโดดเดี่ยวอีกแล้ว ถ้าคุณทำพลาดล่ะ
楽しいの。一人の時と全然違う。もし君が失敗したらどうなるの？
ฉันต้องทำให้ได้ แค่รอฉันหน่อยนะ มิล่า
ตื้อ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  ตอนนี้คุโรปิกาได้จมอยู่ความมืดมิด โทเรมาโฮ ฮาฮิฮาเฮ ตื้อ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 
มิล่า มันมันบ้าไปแล้วอีมิตา แต่เวลาจริงแล้วล่ะ Arise Solo Leveling สนุกมากเลยครับ ผมอยากเป็นซังกีฮุนครับ